ตัวนี้เป็นตัว TOYOTA VIGOCHAMP สุดยอดรถที่ขายดีมากๆ รุ่นหนึ่งนะ TOYOTA VIGOCHAMP 2.7 แคปเครื่องเบนซินนะครับ ปี 2012 ออกป้ายแดงราคาประมาณ 650,000 อันนี้ผมขายแค่ 269,000 บาทนะครับผ่อนปกติอยู่เดือนละ 5,646 บาทนะครับครับสวัสดีครับผมหมูนะครับวันนี้พามารีวิวรถสวยๆแล้ววันนี้ผมบอกได้เลยว่ามาอยู่กับสุดยอดรถกระบะที่ขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะตัวนี้เป็นตัว TOYOTA VIGOCHAMP นะครับปี 2012 นะครับ ออกไปเปิดหัวไว้กันเลยว่าออกป้ายแดงราคาประมาณ 600,000 ประมาณ 650,000 นะครับอันนี้ผ่อนแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทผมเปิดหัวนะผ่อนแค่เดือน 3,000 กว่าบาทนะครับถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับว่าโครงสร้างรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยเรารับประกันโครงสร้างรถนะครับ ถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำรับประกันรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอันนี้รถมือเดียวป้ายแดงสีเดิมแบบเกือบทุกชิ้นเลยนะครับสีเดิมแบบทุกชิ้นเลยนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับมีเก็บสีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ว่าเราขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ครับดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยนะครับสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับด้านหน้าสวยเรามาดูด้านซ้ายกันนะครับ ด้านซ้ายก็สวยนะตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวกุญแจก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ นี่ เปิดประตูได้แบบสบายๆเลยนะครับ โอ้กล้องขวางมากนะครับเดี๋ยวตากล้องถอยให้ดูแบบมุมยาวๆนะครับนี่แบบนั่งสบายเลยนะครับนั่งสบายเลยนะครับนั่งด้านแคปขวาก็นั่งสบายนะครับดูนะครับเปิดได้เลยนะครับขึ้นลงสบายนะครับสะดวกสบายนะครับภายในก็สวยนะครับ ภายในไม่ต้องเก็บงานอะไรนะครับภายในสวยเลยนะครับเห็นไหมนะครับ ข้างหน้าเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับไม่มีรอยขาดนะครับสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเปิดเครื่องเสียงให้ดูนะครับ ด้านหน้าสวยด้านข้างสวยภายในสวยนะครับไม่มีแผลสดไม่มีริ้วรอยนะ ขัดเคลือบสีมาให้เรียบร้อยมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับถูกอย่างเดียวคงไม่พอดีด้วยนะครับ นี่เห็นไหมไม่มีแผลสดสภาพพร้อมใช้งานเลย เอาไปทำมาหากินนะออกรถ0 บาทผ่อนแค่เดือน 3,000 กว่าบาทนะครับแบบสบายๆเลยเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้าน หน้าให้ดูนะครับ บอกแล้วว่าถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ดูรถเดิมๆหมดเลยนะครับดูตากล้องซูมเห็นไหมหกเหลี่ยมยังไม่เคยไขเลยทั้งนอกทั้งในดูเห็นไหม เห็นไหมสวยๆเลยเห็นไหมนะครับเพจยังอยู่ครบเห็นไหมเพจไม่มีรอยแกะนะครับดู L จากโรงงานป้ายแดงอยู่ครบเห็นไหม เลขคานยังอยู่ครบเลข R อยู่ครบเห็นไหมด้านซ้ายสวยหมดเลยไหมรถไม่มีชนหนักผมบอกแล้วแบบรถสวยๆเลยนะครับก่อนซื้อแล้วสบายใจแน่นอนนะครับผมเปิดให้ดูแบบจริงใจเลยให้ดูรอบคันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเปิดดูสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อยนะครับ นี่สตาร์ทฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เบิ้ลเลยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่เครื่องเสียงตึบๆเลยนะครับ ดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่แค่190,000นะครับก็ถือว่าใช้น้อยนะครับถือว่าใช้น้อยนะครับรถประมาณปี 2012 นะครับถือว่าใช้น้อยนี่เห็นไหมใหม่ๆกิ๊บๆสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว TOYOTA VIGOCHAMP สุดยอดรถที่ขายดีมากๆ รุ่นหนึ่งนะ TOYOTA VIGOCHAMP 2.7 แคปเครื่องเบนซินนะครับ ปี 2012 ออกป้ายแดงราคาประมาณ 650,000 อันนี้ผมขายแค่ 269,000 บาทนะครับผ่อนปกติอยู่เดือนละเอาแบบเป๊ะๆเลยนะ ผ่อนปกติอยู่เดือนละ 5,646 บาทนะครับ ผ่อนจริงเท่าไหร่ผมช่วยผ่อนอีก 2,000 บาท 6 งวดเฉพาะในไลฟ์นะ เฉพาะในคลิปนี้นะครับ แคปหน้าจอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับ ผ่อนจริงเท่าไหร่ผมช่วยผ่อนอีก 2,000 บาท 6 งวดหรือเดือนละ 3,000 กว่าบาท ออกรถ0 บาทผ่อนแค่เดือน 3,000 กว่าบาทนะครับ ช่วยผ่อน 2,000 6งวดนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถูกอย่างเดียวยังไม่พอเราดีด้วยเรารับประกันโครงสร้างรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหักตรวจพบรับประกันรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ก่อนซื้อสบายใจแล้ว หลังซื้อแล้วก็อุ่นใจด้วยแล้วรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU อีก1ปีรถเสียคือซ่อมฟรีเลยนะครับรถเสียซ่อมฟรีเลยรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1ปี 10,000 โลนะครับ แล้วก็มีแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยรถเสียเรามีรถสไลด์ให้ฟรี 100 กิโลเมตรทั่วประเทศจะเสียอยู่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอน ภูเก็ตมีรถสไลด์ให้ฟรีเลย 100 กิโลเมตรทั่วประเทศนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดมีบริการพ่วงแบตฟรีรถน้ำมันหมดวิ่งเติมมันฟรีรถเสียตอนคืนเรามีที่พักให้ฟรีด้วย เราดูแลกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจนะครับ เรามีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตแม่ฮ่องสอน เรามีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จัดโปรหนักๆยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้เงินออกรถ0 บาทขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจนรายได้2เท่าของค่างวดนะครับทุกอาชีพสามารถซื้อได้นะครับทำไร่ทำสวนทำนาทำงานโรงงานทำราชการนะครับรับเหมาก่อสร้างนะครับทุกอาชีพสามารถซื้อได้เลยเดี๋ยวทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับเดี๋ยวมีทีมงานที่ปรึกษาฝ่ายขายแล้วครับก่อนไปนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเลื่อนไว้เดี๋ยวหายนะครับแล้วแคปหน้าจอว่าดูในคลิปนี้นะครับแล้วก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับงั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com